ช่วงเช้าที่ผ่านมาทั่วโลกก็ต่างยินดีกับข่าวดีในตะวันออกกลางที่ได้รับนะคะ ในเวลานี้ค่ะก็มีข้อตกลงออกมาได้แล้วนะคะ หลังจากที่เหตุการณ์เกิดมาเดือนกว่าๆค่ะ ก็ล่าสุดนะคะมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากสื่อ Global Times มาฝากค่ะว่าเบื้องหลังทั้งหมู่ทั้งมวลนะคะ มดงานที่คอยทำงานสำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางในเวลานี้เนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็เรียกประชุมกลุ่มสมาชิก บริกส์ เป็นการด่วนเลยค่ะ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ในตะวันออกกลางให้ได้สักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐไบเดนเองนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศบลิงเคนเองเนี่ยก็เดินสายมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสีจิ้นผิงต้องออกโรงด้วยตัวเองนะคะ เรียกประชุมสมาชิก บริกส์ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สำเร็จจริงๆนะคะ เช้านี้ก็มีข่าวดีออกมาค่ะ ก็เรียกได้ว่าสีจิ้นผิงเองก็เป็นหัวหน้าห้องของ บริกส์ นะคะ ทำไมจะทำไม่สำเร็จล่ะคะ ในเมื่อ บริกส์ เองมีใครบ้าง ซาอุดิอาระเบีย อาร์เจนตินา อียิปต์ นะคะ อิหร่าน แล้วก็ ยู เอ อี ค่ะ แล้วก็รวมทั้งปูตินจากรัสเซียด้วยนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ในกลุ่ม บริกส์ นะคะ UN เองก็ยกเครดิตครั้งนี้ให้กับกลุ่ม บริกส์ นะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังใหม่ แล้วก็เป็นความหวังที่จับต้องได้สำหรับผลงานของกลุ่ม บริกส์ ในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่า UN เองสื่อ Global Times เองก็มองอะนะคะว่า เอ่อ สหรัฐเองเนี่ยยังไม่จริงจังเท่าไหร่ในการที่จะลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่ม Global South หรือว่ากลุ่มประเทศเกิดใหม่ กลุ่ม บริกส์ นะคะ จึงเป็นความหวังของ UN ได้มากกว่า แล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆด้วยนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่จะนำไปสู่สิ่งต่างๆต่อไปค่ะ สีจิ้นผิงเองก็กล่าวเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ในการประชุม บริกส์ ครั้งนี้ค่ะ สีเองบอกว่า เอ่อ สิ่งต่างๆเนี่ยนะคะ จะหาทางออกได้เนี่ยก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วก็ความยุติธรรมนะคะ สีเองก็เรียกร้องไป สาม ข้อด้วยกันค่ะ ก็สำเร็จนะคะ ในจุดๆหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นข่าวดีที่ทั่วโลกต่างยินดีกับเราด้วยในเวลานี้แหละค่ะ ก็ทางด้านของสื่อตะวันตกก็จะมองว่า เอ่อ เป็นช่วงวัน Thanksgiving นะคะ เป็นช่วงวันขอบคุณพระเจ้าของทางสหรัฐของทางทำเนียบขาวของทางไบเดนพอดีนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยก็เกิดจากการที่สีจิ้นผิงเรียกประชุมทีม บริกส์ เป็นการด่วนนะคะ วาระพิเศษเกี่ยวกับตะวันออกกลางโดยเฉพาะในเวลานี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะคะ แล้วก็หวังต่อค่ะว่าจะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆนะคะ